เป็นเสียงธรรมดา ตอนร้องผาแดงของไอ้บ่ ยังเป็นเสียงธรรมดา ที่ใส่ไม่แต่ว่าพ่อขึ้นไปร้องทั้งห้านแม่
แสงตะเวนจ้า
แสงตะเวนจ้า
ขนลุกครับขนลุก
เอาเด้อจ้ะ
แสดงว่ามัน
จนได้เศร้าแต่งหน้าพี่น้อง
แสดงว่าโจนี่
จนได้เศร้าแต่งหน้าลูกข่อยไม่ลูกเจ้า
เห็นคักมันคาดบ่ถึง
แม่เชื่อมาว่าผมอ่านสอดเลยดิ อันนี้วินาทีนี้ไม่เคยพูดให้ใครฟังไม่เคยออกช่องไหนไม่เคยเปิดใจขนาดนี้
เศร้าแต่งหน้าฟังเลยนะ
บ่เคยแบบ
บอกกับนุ่นอยู่เนี่ยนุ่นคนปั่นแม่งมีว่าเสียงปั่นสร้างไป
อ่า
นุ่นหัวเราะ นุ่นคนปั่นแม่งมีแต่ว่าเสียงปั่นสร้างวะ แสงตะเวนจ้าขึ้น นักร้องหลังอาหาร
น่า
หลายๆคนงวกใส่งวกหัวเลย
ผมคุยกับเอ๊ะ
เอียงหูเลยมั้งเลย
เฮ้ยเสียงคือดีแท้ผมยังผมสะดุดหูฟังคำแรกแล้วสะดุดหูเลย
แมน แล้วก็ได้แต่ว่าก่อนที่ผมที่คิดว่าทำไมต้องเอียงลูกมาเทศหลังหันเพราะว่าเอาตรงๆคือเราฟังมาแล้วผ่านการออดิชั่นในหูเรามาแล้วว่าเด็กคนนี้16 ปีรัตนพรวันแฟนเนี่ย บ่ธรรมดา ก็เลยว่าถามมาได้อีกปุ๊บผมก็เลยว่าถ้าวงใหญ่เขาไปไม่ได้จะไปลองรถแห่เนี่ย
อ่า
ที่คิดไว้ในใจเนี่ย
ครับ
อันนี้ที่คิดไปคนเดียวอยู่ในใจ แต่ว่าน้องเขา มาสมัครวงใหญ่ดวงเขาอาจจะเพราะถ้าผมพอผมจะประกันแล้วสมัครเลยเด้ รถแห่ประกันแล้วสมัครรถแห่ประกันแล้วสมัครวงใหญ่แต่ว่าดวงในใจคิดไว้แล้วว่าดวงเขามาจะมาสมัครวงใหญ่แน่
สมพงษ์อยู่กับวงใหญ่
แมนครับแมนครับใช้ได้ตอนผมประกาศว่าแล้วสมัครนักร้องรถแห่เขากระทางว่าแต่เลยเนี่ยแต่ว่าผมประกาศรับอยากได้ผู้หญิงศิลปิน2 ถึง 3 คน ขึ้น บนเวทีสาวน้อยเพลงเพิ่นก็ได้ทักมาเพราะทักมาแล้ว เห็น ในคลิปมาแล้วก็เลยโอ้เฮ้ยเด็กน้อยคนนี้มันลำซิ่งได้ด้วยว่ะ โอ้เสียงก็ธรรมดาใช้ได้ปะไม่ใช่16 ปียังขนาดนี้เขาคิดว่าจักประมาณ2-3 ปีแล้วว่ะน่าจะใส่งานได้เลยก็เลยว่าศรีสะเกษเจอกันได้ลูกเพิ่นว่าเรียนอยู่ใกล้บ้านเพิ่นแต่ละพอมาแล้วหลังจากมีเสียงแล้วปุ๊บ โอเคพอมีเสียงปุ๊บเสร็จปุ๊บถ่ายคลิปเสร็จปุ๊บ แต่ว่าในใจคือเอาตรงๆก็คือ รู้แล้วล่ะว่าเสนออกมาทำงานเลยอันนี้ไม่เคยเปิดเผยมาก่อน ก็เหมือนวรชัยกับนิสาล่ะคือ ในใจกันเลยคือเราไปเราก็เลยคำว่าบ้านพักไหมเห็นไหมเหมือนกันคล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆกัน คล้ายๆกัน พอปุ๊บ แต่พอลงคลิปเสร็จปุ๊บ
ก็เลยปึ๊บปั๊บ
นี่ต้องขอบคุณแฟนคลับ FC ดิ แต่ว่าไม่ใช่หนุ่มโจไม่รับผมรับอยู่ในใจผมอยู่แล้วไม่งั้นไม่เรียกน้องเขามาขนาดนี้หรอก ครับ แล้วก็รู้ได้เห็นความสามารถน้องเขาแล้วล่ะ แมนครับ แต่ว่าพ่อโพสต์ปุ๊บ โอ้โห ทั้งเพจทั้ง YouTube นี่ผมโจต้องขอบคุณแฟนคลับ รับว่ารับมันคืออยู่นะผมเข้าใจอยู่ครับ แต่ว่าแฟนคลับเป็นตัวผลักดันเป็นตัวส่งเสริมแล้วก็มองเห็นความสามารถของน้อง
กำลังมีบ้านฮัก
แล้วผมหลังจากที่รู้ว่า มันเกษียณมาแบบนี้แล้วต้องโทรคุยกับแม่อีกได้ป่ะนี่ คุยกับแม่ แม่เพื่อนนั่นแหละแล้วก็เอางี้มาบ้านเลยแล้วมาคุยรายละเอียดกัน
เข้าไปตอแหลได้
เพราะว่าเรื่องลับนี่มันลับตั้งแต่สิรับตั้งแต่น้องส่งคลิปมาแล้วล่ะ อันนี้ความในใจนะครับเฮาสิรับตั้งแต่น้องส่งคลิปมาแล้ว มันเป็นดวงของนางจริงๆนางส่ง มาคลิปมาหาพ่อ ประมาณเดือนสองเดือนที่แล้ว ผมก็เห็นข้อความ มันไปขึ้นอยู่หมองอ่านหลังๆนี่ มันไปขึ้นหมองข้อความก็คือ
ลุกขึ้นซะอีหลาลุกขึ้น
สมมติว่าถ้าเป็นเพื่อนกัน
ลุกขึ้นซะปวดขาปวดขา
มันไปขึ้นอยู่เพียบองสแปมมองเอี้ยงไปพูนน่ะเนี่ยจักเสีย เพียบองคนสแปมสแปมพูนน่ะนี่เห็นป่ะนี่ ผมเล่นแมนของความสแปมมองลึกๆพูนน่ะ ก็เลยตัวนี้ก็เลยว่า พ่อเพิ่นว่าเพิ่นเห็นพ่อต่อไปเพิ่นดูแม่เพิ่นว่าเห็นพ่อจุดตอบรับ
กระโดด
กระโดดออกจากที่นอนดีใจหลายว่า
แม่นแม่นอี มันคืออีหลี
พอตอบมาแล้วพ่อตอบมาแล้ว
นิสัยของน้องนั่นคือเด็กน้อยคนหนึ่งเนาะ
แม่แล้วยิ่งมาสัมภาษณ์เมื่อคืนเพื่อนเคยไปไหว้ศาลแม่ฮันนี่เห็นบ่
ดีใจหลาย
แล้วเพื่อนอธิษฐานว่า ขอให้ได้มาอยู่หมอลำ
แสดงว่าแม่ฮันนี่ส่งมาก็
ขอให้มาอยู่หมอลำ
ฮันนี่สิอีสานนี่นะ
ขอให้ชีวิตจะขึ้นดีขึ้นนั่นล่ะ แล้วเปรียบถึงว่า
ขี่มอไซค์ไปไหว้ศาล
มันเลยส่งมาถึงพระเพ่งหอบฝันมาหลังห้าน
อืมอืม
เนี่ยเป็นที่มาของคำว่าหอบฝันมาหลังห้าน หอบฝันมาหลังห้านมาจากไสบัดนี้ คำนี้ ฟังแต่ซื้อกะ มันเข้ากับคนนี้
แสดงว่าแม่ฮันนี่ส่งมานี่
อุ้ย
มันเข้ากับคนนี้
ด้วยที่ว่าก่อนเนาะ
ผมรับตาลงมาขึ้นตี 49 นาทีเราจะลง
เห็นไหมว่า
ฟังเพลงในเครื่องเพลงห้องไห้แม่น้ำตาไหล
ตั้งแต่ที่มันหน้ามันตา
ก็เลยคิดว่า บางครั้งไม่คิดว่าเขาเป็นใครวะ มาแต่ใส่วะ
อันนี้คือว่า
ลูกหลานกับบ่แมนลูกนุ่มโจกับบ่แมนแต่ว่าทำไมน้ำตาผมลงไห้เพราะว่านึกถึงคนเขามันมีความฝันกันทุกคนเลยครับผมก็มีความฝันเหมือนกัน
ต้องรักษา น้องเขา
หลายๆคนก็มีความฝันครับแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิเดินไปถึงฝันได้ซ้ำใด แต่ว่าน้องทุกวันนี้ เขากำลังก้าวเข้าสู่เดินหาฝันตัวเอง นุ่มโจในฐานะที่ผู้บริหารแล้วก็เอามาเลี้ยงเขามาเลี้ยงไว้สมดุลซ้ำเต่าที่ แม่เขาฝากไว้กับ อ่ะมาเลี้ยงเอาสำลูกสำเต่าถ่ายจังสันบ่เข้ามาลูกเต่านี่ ภายในโปรเจกต์ไม่เคยทำศิลปินถึง3เพลงแบบนี้ อันนี้คือปล่อยมาครับผมปล่อยมาเลยแล้วผมบอกทุกคนศิลปินในวงห้ามอิจฉาน้อง ห้ามอิจฉาน้องเด็ดขาด น้องอายุเท่านี้แล้วน้องมาชู้ทุกคนขึ้นสมมติว่าก่อนหน้านี้ผมเคยพูดว่า ถึงไม่ใช่องค์หญิงถึงจะเป็นคนอื่นหรือใครก็ช่างภายในวงถ้าคนหนึ่งดังสาวน้อยดังและทุกคนมีการมีงานด้วยกันที่จะรอเลี้ยง เหมือน YouTube ทุกวันนี้เห็นบ่ทุกคนไปน้ำกันหมดได้ยอดวิวได้คนที่ตามกันน้ำกันหมดแล้วเรามีงานเจ้าภาพเขาคนเขามาในวิก ยอดคนเชิด ชมเยอะกว่าทุกรอบที่สาวน้อยมาปิดวิก
ยอด
ตั้งแต่หลังโควิด
น้อง
กระแสครับ
แก่น้อง
นี่คือว่าเป็นกระแส เสียนุ่มโจว่าปั่นเสียนุ่มโจอยู่ซื่อๆมันก็ไม่นุ่มโจบัดนี้
นี่แล้ว เอา
คิดซะว่า3เพลงนี่
น้องบ่ทันได้เก็บของ
แต่ว่ากัดถือว่าต้องคอยบอกคอยสอนเอาสมมติว่า ไม่ใช่ฟลุกดังเอะอะดังเพราะดังปุ๊บ คุยกันรู้ตลอดกับแม่เขาตลอดว่าต้องบริหารความดังให้ได้แล้วห้ามทะเลาะกันเรื่องเงินเรื่องทองบ่ให้ทะเลาะกัน ต้องคุยกันให้จบว่า ผมมั่นใจว่าอันนี้ความมั่นใจของผมนะน้องต้องปังว่ะ มีความรู้สึกในว่าน้องต้องปังแท้แน่นอน
มากับโปรดติดตามตอนต่อไป
แล้วแต่ว่าไม่ใช่ว่าคิดว่าเราจะปังเสียหาเพียงคนรอเพียงโมเมนต์อันนี้เลือกเพลง3เพลง ดนตรี มาตรฐานระดับประเทศทั้งนั้นนี่แหละ ครูเพลงระดับประเทศ ครูเพลงไม่ธรรมดาแม้กระทั่งทนายเองในความฝัน มาแล้วฮานี่คือคนที่อยู่ใกล้ชิดเราจะรู้ข้อมูลว่าน้องมาจากไหนน้องมาสมัครแล้วพออธิบาย มือขึ้น ตีสี่กว่ายัง เขียนหาลูกเจ้าลูกต่อมาเสียว่าน้องนั่งมาให้นอนก็ได้ว่าพ่อว่าส่งให้ยานนั่งมาได้นอนขนาดพ่อยังห้องไห้เลย หอบฝันมาละหัน เด็กน้อยม.3 จบกศน.มีน้องคนหนึ่งหอบฝัน โอ้โหมันเข้ากับเนื้อเพลงมาก และแล้ว
เอาละน้องสิไปเก็บของหรอก
นะครับฝากแฟนคลับซอยสนับสนุน
ฝากพี่ฝากน้องฝาก FC แฟนคลับ
นะครับ มื้อนี้
สนับสนุน
อาจจะมาถึงคำว่าเป็นศิลปินที่ เข้ามาดวงดาวที่ว่าเขาเริ่ม ปั้น เขาเริ่มผลักดันมันเป็นขั้นบันไดของมันครับ
ค่อยๆใส่เต้า
ขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามขั้นสี่ขั้นห้า แต่ตอนนี้อันดองอาจจะอยู่ขั้นสองเนาะสมมติความปังอาจจะอยู่ขั้นห้าสิ เขาก็สิบอกคอยบอกคอยสอนโดยผมในมอบให้แม่นมดูแลก็คือแม่ติ๋ม
ติดตามตอนต่อไป
ครับ
ว่าน้องสิฝันไปฮอดซ้ำใดนุ่มโจสิฝันไปฮอดหม้อง
พี่น้องต้องสานฝัน ซอยกันเมืองแง่งซอยกันให้ซ้ำลูกซ้ำหลานพี่น้อง
ช่วยกันน่ะสนับสนุน
หอบเอาความฝันมาจอบอยู่หลังห้าน โอ้ท่าน
ซอยกันเชียร์ซอยกันสนับสนุนขอบคุณ
แต่งได้ดีมาก ท่านได้แต่งได้ดีมาก
แฟนคลับ FC ทั่วโลก
ไม่ได้เก่าเลย แต่ว่ารวมสั่งพอร์ตน้ำกันล่ะ
แฟนคลับ FC ทั่วโลกที่มาซอยสนับสนุนซอยเชียร์ซอยให้กำลังใจ
แต่ว่าลูก
หรือว่าหนุ่มโจหรือว่าทีมงานเฮานี่ล่ะ
เครื่องหมายของ เครื่องหมายอีกหนึ่งเครื่องหมายของคนดีก็คือความกตัญญูกตเวที ไม่รู้หรอกอุ๋งอิงวันนี้กับอุ๋งอิงวันหน้าจะเป็นแบบไหนแต่ว่าพ่อจะบอกก็คือ
ดูไปเรื่อยๆ
สายน้ำมันมีที่ไปที่มาลูก สายน้ำมีที่ไปที่มา เจ้าของเริ่มต้นจากจุดไหน อันนี้ผมสามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำว่านี่คือ ก้อนดิน นี่คือเมล็ดพันธุ์เพาะบ่มจากศูนย์ สาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ เป็นผู้สั่งได้เต็มปากเต็มคำ เพราะว่าผมเคยคิดอยู่ว่าบอกกับแม่น้ำเพิ่นตลอดว่า มันต้องมีสักวันที่เราต้องเจอศิลปินที่จะร่วมเรียงเคียงบ่ากับบงกับเรา หรือเริ่มจากเขานำศูนย์น้ำกัน นะครับและแล้ววันนี้ คิดดีทำดี ย่อมมีหนทาง เบื้องบน
มันจะมีสิ่งดีๆเข้ามา
ส่งมาแล้ว
เพิ่นอาจจะส่งมาให้แล้วครับ
สู่ตัวเรา
ส่งมาแล้ว
หรือถึงวันเวลาของมัน วันเวลาฟ้าเป็นตัวจัดสรรครับวันเวลาเป็นตัวจัดสรรนี้มาแล้ว
ทำนี่ล่ะ
ไอ้ลูกตั้งใจ พ่อจะเขียนให้ตลอดว่าให้ตั้งใจ ตั้งใจเอาแล้วมันไม่ใช่เรื่องเล่นมันเป็นเรื่องระดับประเทศได้นี่เรื่องระดับประเทศระดับโลก เพราะว่าพ่อทำให้มันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ ไม่ได้เห็นขอลองให้แหล่เด้ไม่ได้ทำเอาสุกเอาเผากิน พ่อที่สั่งให้มันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ฉะนั้นคือลูกต้องยิ่งใหญ่ถ้ายิ่งใหญ่ขึ้นมา
ขอบคุณ
เราต้องก้าวเข้าสู่กับมืออาชีพ
วันนี้ก็ขอบคุณพ่อโจแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับ FC แม่ลูก ขอบคุณพ่อโจขอบคุณ
แม่เชื่อว่าแม่กับลูกนี่แม่เพิ่นแท้ๆเพิ่นไม่ได้ตั้งความหวังถึงขนาดนี้ แต่ว่าเคยถามน้องว่าลูกอยากมีบ้านหลังงามๆบ่
น้อยกับพี่
อยากมีรถคันงามๆบ่เดี๋ยวจะมาเอง เรื่องค่าเหนื่อยค่าตัวเอาไว้ที่หลังเลยเหมือนศิลปินทุกๆคนน่ะที่อยู่ข้างหลังน่ะแต่ว่าติดมาไล่กำลังใจความหักแพงหรืองานรับเชิญ เดี๋ยวพ่อจะพาลุยเองเพื่อเข้ามาพอลูกเด้เข้ามาพอลูกถามว่า ถ้าได้องค์อิงมา ลดความเหนื่อยของผมลงไปอีกเยอะ สมมติว่าองค์อิงยังไม่โผล่ขึ้นผมเหนื่อยในการทำงานมากในการคิดคอนเทนต์ที่จะเดินหาศิลปินที่จะหาแมวล่าเพื่อจะคิดคอนเทนต์ให้คนได้ติดตามแต่ลูกมาหรือศิลปินทุกคนหลายๆคนที่เดินมาโพสต์หัวข้อคำว่าอุ๋งอิงเป็นบ่
อิง ของอิง
คนชมเยอะ นี่ปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมแสดงว่ากระแสน้องมา แสดงเขาต้องต่อยอด บลักพ่อก็จะไม่ได้เหนื่อยหลาย มีคนมาช่วยวงมีคนมาช่วยพ่อ ทั้งที่ว่าเราไม่ต้องการที่จะอยู่ เป็นคนแสดงบนเวทีเพื่อจะเข้าไปผู้อยู่เบื้องหลังมาแม้กระทั่งไอ้เพชร ทักหาผมจนเวทีจนผมว่า ไอ้ผมเสียงก็ขี่นี่เด้ผมไม่อยากร้องผมเป็นผู้อยู่เบื้องหลังแล้วผมเป็นผู้บริหารแล้วให้คนอื่นร้องซะแต่ว่าด้วยพี่เพชรเป็นคนต้องกำหนดว่าโตต้องร้องเท่านั้นมันเลยฟุกดัง
มันเป็นน้ำดวง
ดวงดวง
ครับ
เป็นอยู่ที่ดวงแล้วก็
บัดนี้เพลงที่สองก็จะมาอีกจบแบบบ่เทประมาณเดือนมีนาผมเลยว่าถ้าเพลงนี้ผมบอกถ้ามีชื่อเสียงหรือดังมาอีกก็คือ ผมพร้อมที่จะไปรับเชิญทั่วไปเพลงแรกผมยังไม่พร้อมทั้งพวกผับพวกอะไรทักมาเยอะ แต่ว่าต่อไปนี้ถ้าเพลงจบแบบบ่เทดัง
บารมี
หรือลูกดังสิไปน้ำกันได้บ่นี่
อืม
แต่ว่าสาวน้อยหรือสมาชิกถามจ้างพวกนี้ก็ไปก็แต่ว่า เป็นตัวแทนของสาวน้อยถือว่าเป็นตัวแทนของสาวน้อยที่จะไปสั่งสรรค์งานเนี่ย งานผับงานรับเชิญ ที่จะไปได้แต่ว่างานวงเป็นหลักอยู่แล้ว งานวงนี่เป็นหลักอยู่แล้วแต่ว่างานรับเชิญที่บางหรืองานรถแห่หรืองานทั่วไปที่ย้ำเป็นหรือโชว์ตัวต่างๆสินค้าหรือ เอียงที่จะเรียกไปโชว์ตัวเราพร้อมไป ถ้าลูกดังจบแบบว่าเทดังฉันฝากแฟนๆซอยสนับสนุนเมืองแย่ง ศิลปินศิลปินสีดงสีดังในกระเพาะกำลังใจแฟนๆสาวน้อยผมคิดว่าตอนนี้ FC สาวน้อยแพงซอยเมืองแย่งซอยสเมตตาสำหรับ เด็กน้อยตาดำๆสมัย19 ปีสมัย16 ปีเนาะ
ครับ เอา
คิดว่าขนาดตอนนี้นี่ มาไล่เป็นหมื่นสองหมื่นเขาไม่ได้สนเขาสนใจตุ๊กตาคิดมั่งเอา
<laughs> อีหลี
ติดกับมาไล่เนี่ยเอามาไล่เอาไว้ที่หลังแม่ไม่ได้สนแม่สนตุ๊กตาคุณแม่
เอาลูกโป่งลูกโป่งกับลูกตา
ลูกโป่งน้ำครับลูกโป่ง
ตุ๊กตากับลูกโป่งแมว คลิปนี้ช่องไงไม่ได้ออกเนาะ
ครับ
เพราะช่องนี้มาไทยเหมือนตอนนี้แหละใครอยากถ่ายลูกถ่ายไปเลย
ครับ
ผมไม่ได้ว่าแค่เชียร์ซอยกัน พวกไงกับที่ท้ายเป็นบางคลิปบางอย่างไปแต่ทุกคนลูกทีมทุกคนซอยกันพักดันน้อง
ครับ ครับผม
ช่วยกันโปรโมท เสนอในสิ่งที่ดีๆจะเสนอในสิ่งที่ภาพลบ
ซอยกันสู้ซอยกันสู้ซอยกันส่งเสริม
เสนอในสิ่งที่ภาพมุมบวกของน้องของวง
สนับสนุน
แต่ไม่ใช่ว่าในตอนนี้ผมจะคว่ำในใจอีกว่า อีโมไม่นุ่มโจเอไอยังขึ้นกับอุ้งอิงอุ้งอิงแล้วคนอื่นล่ะ
เออ
ฟั
น้องอันบัดนี้น้องอุกอังนี่
งผมพูดก่อน
น้องอุกอังสิไปอยู่ไสบัด
ฟังผมพูดก่อน ในช่วงนี้ที่น้องมีกระแสเขาต้องดันในถึงครับนุ่มโจเป็นคนทำอะไรต้องทำให้มันสุด
แต่อุ๋งอิง
ดังบ่ดังจะเราแต่กรณีคนอื่นไม่ใช่ไม่มีความหมาย คนอื่นก็ลูกทีมเราแต่ว่าตอนนี้ปฏิเสธไม่ได้คือกระแสของน้องอุ๋งอิง
อุ๋ง อุ๋งอิง
พ่อก็ต้องต่อยอนหัวหน้าวงก็ต้องต่อยอนให้ลูกไปถึงดวงดาวเพื่อจะเป็นตัวชู้ของวง เพื่อจะตัวเรียกเรตติ้ง เรียกเรตติ้ง อุงอิงดังวงกระดัง
แม่นครับ
ทุกคนก็ต้องมีซื้อมีเสียต้องมีทุกคนมีงานมีเงินไปแล้วกันเบิด
เอาน้องอุกอังน้ำ
แม่น
อย่าอิจฉากันแค่นั้น
เด้
ครับผม
หัวหน้าประชุมยี่เลยว่าอย่าอิจฉาน้อง
เอาน้องอุกอังน้ำแน่อย่างแต่น้องอุกอิงนะ
แค่นั้น แล้วต่อไปศิลปินทุกคนมันมีแผนไว้อยู่แล้วผู้ใดตามความสามารถ นะครับ
เอา
มือนี้มือแรกนี่เรียนอยู่วัดจุกกระเชอ29ค่ำนี้เล่นอยู่วัดจุกกระเชอ
ชลบุรี
ศรีราชามือสุดท้ายของรอบนี้ ฝากแฟนๆซอยเมืองแย่งให้กำลังใจ
ครับ
ผมประทับใจย้อนยัง
ติดตามพี่น้อง
ถือว่ามันส่งสัญญาณแล้วเนี่ยนี่ ผมไม่ยังถามเลยเนาะ ขอบคุณกำลังใจครับพี่น้องครับศิลปินที่จะมาในตอนนี้ครับอายุ16ปีคือใครครับ
โอ้
โอ้ยเอง
หน้าเวทีเห็นบอกเกี่ยวกับเลย ผม ถือว่ามันส่งสัญญาณแล้วไง คือเช็คเรตติ้งนี่เป็นการถามนี่คือเช็คเรตติ้ง แล้วลูกจะเหลืองอย่าหลงละเลงในคำ
อย่าหลงตัวเองอย่าหลงตัวเอง
สรรเสริญเยินยอ คิดดีทำดีสิ่งที่ดีย่อมตามมา
ให้เป็นอุ๋งอิ๋งคือเก่า
บุญมีเสียได้สดดอก อุงอิงในวันนี้อุงอิงจากศูนย์ พ่อก็คือสิบ่ขี้ไล่
ให้เป็นอุ๋งอิ๋งคนเดิม
คือสิเมืองแย่งกันอยู่ดอกนะแม่นใดมา บุญมีเสียได้สดดอก บุญมีเสียได้สดพ่อกับบ่ขี้ไล่ขี้เล่ที่ว่า เอาแต่เจ้าของ ลูกเจ้าหรือบงดังมาแต่ลูกทีมอยู่ไม่ได้ ลูกทีมอยู่ได้หัวหน้าอยู่บ่ได้มันก็บ่แม่นหัวหน้าอยู่บ่ได้หัวหน้าอยู่ได้แต่ว่าลูกทีมไปบ่ได้มันก็ไม่ใช่น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเป็นไปตาม ระบบเป็นไปตาม
ฟังน้ำเด้อ
วัฏจักร บักเก่งบักยันยันจะบักเข่ง นี่ดิเก่งบวกเข่งขึ้นไป
จวด
ปังนี่แหละ แล้วทำไม ถามเบื้องบนก่อนดิทำไมเบื้องบนทำไมไม่ส่งอุ๋งอิงไปคณะอื่นใช่ไหมครับ
ใช่
แมนครับ
ทำไมส่งมาสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม
แมนครับ
นี่
ผมลิขิตครับ
แหละครับต้องคิดถึงจุดนี้
เป็นน้ำดวงเป็นน้ำอยู่ที่ดวงค่ะ
ทำไมส่งมาให้สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ที่บารมีด้วย
บุญมีวาสนามา ฟ้าลิขิต
บารมีบารมีนะบารมี
มาพอแล้ว พ่อก็จะความดูแลเต็มที่แม่จิ้มก็เป็นแม่นม
แต่ว่ากะสิ โอเคยี่ดอกเพราะว่าน้องวันพฤหัส
นั่น
ดวงเฮงอย่างเดียว
วันพฤหัสแล้วลูก
วันพฤหัสดวงเฮงเหมือนหนุ่มโจเลย
วันเดียวกันกับพ่อ อันนี้ไม่ได้ถามเลย
วันครูครับวันครู
วันครูวันข้าราชการ
วันครูค่ะ
แต่อันนี้ยังไม่ถามว่าเกิดวันไหน
วันเฮงวันรวยเหมือนพ่อโจเลย
หูแค่ว่า16 ปี นั่นขอให้ คำคมคูณ
เฮงเฮงรวยรวยปังปัง
เข้าใจคำนี้พ่อแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ากับบังกินเงี้ยกินแห้งเนาะอันนี้เราเข้าใจมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ก็คือกัน ให้ลูก คำคูณเฮงๆอนาคตอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมมือนี่ พ่อมองเห็นอนาคตแล้วหลับตาลง มีบ้าน มีรถ มีแฟนคลับหักหอม แต่ต้องขออย่างเดียวอย่าสะดุดขาเจ้าของอย่าหลงตัวเองอย่าละเลย
อย่าหลงตัวเอง
อย่าหลงคำสรรเสริญคำเยินยอ
คำนี้ล่ะคำนี้ล่ะจำไว้
พ่อถือว่าผ่านศิลปินมาหลายกันหลายหลายคน
ตลอดชีวิตเลยนะ
เราไม่ได้เก่งหรือเราไม่ได้บล็อกน้องไว้ ถ้าดังนี่ไอ้นี่คือไม่ได้บล็อกได้เนี่ยให้รวยก็คือรวยไปเลยดีคือดีไปเลย
ดังก็จวดเลย
ดังคือดังไปเลย ถามว่า ใครสั่งคือประกาศสนับสนุนลงทุนอย่างเต็มที่
แต่คิดว่าต้นตอเจ้าของมาจากไส
ครับ อันนี้เริ่มจากศูนย์จริง ๆ เริ่มจากศูนย์ ถึงน้องเข้าใจว่าศิลปินทุกคนมันมีต้นทุนอยู่แล้วต้นทุนแตกต่างกันแต่ว่าน้องเขาอาจจะมีต้นทุนสูง แต่ว่าด้วยความว่า มันใส่เงินเนาะ ทำเพลง โปรโมทแต่มันมากกว่านั้นก็คือการใช้มันสมองในการ ทุ่มที่จะสร้างคนคนหนึ่งมันไม่ใช่เรื่องธรรมดามาก มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก บางครั้งคือ การสร้างศิลปิน มัน คิดงานใส่สมอง ที่จะได้ให้สั่งพยายามดูแลภาพลักษณ์องค์กรดูแลให้จะได้ให้ลูกเขาดังนี่ มันไม่ใช่เรื่องธรรมดา มันมีมูลค่ามากกว่าเงินที่ลงทุนไปในการทำเพลง จะได้ให้น้องคิดถึงจุดนี้
โอเคค่ะ
เงินมันมาเอง ทุกอย่างมันมาเอง
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง
ให้ตั้งใจสั่งสรรค์ผลงานให้แฟนคลับไปในนิยมชมชอบให้คนในเมตตา
ไปเก็บของ
เนาะขอบคุณทุกกำลังใจ
อ้าว
ค่ำนี้เจอกัน
เฮงเฮงปังปัง
วัดจุกกระเชอขอบคุณ FC ขอบคุณช่อง
ครับผม
ขอให้ทุกคนรวยรวยรวยปังปังปัง
ช้างชาพันธ์ลำเพลินขอบคุณ YouTube ช่อง ครัวลำเพลินไม่สุภาพขอบคุณพี่เมาพี่หก นะครับพี่หกปากหอใหญ่อะตอม
นิรันดร์
อันนี้ช่องแม่ติม
นะครับ
การใช้ระเบิด
การชัยลำเพลิน Official แม่ติ๋มลำเพลิน Official พี่เอ
พี่เอครับ
นะครับ FC สาวน้อยไอไส้
FC สาวน้อย
ไปเริ่มกันขอบคุณทีมงานสาวน้อยไปแม่ง
ขอบคุณครับ
EAI สมาชิกสาวน้อยไปแม่งที่ support ลูกสาว
ครับ
ผมบริซีเรียส แม้กระทั่งก็จะเป็นองค์หญิง บ่มีกำลังใจให้ผม ขอมีกำลังใจลูกทีมผมบ่มีมาไล่ให้ผม ผมไม่เป็นไรขอให้ มีมาไล่ให้ลูกทีมผม มีดอกกุหลาบให้ลูกทีมผม
ครับ
ผมอะไรไม่เป็นไร นี่คือความหมายความศรัทธาของทุกกำลังใจครับ
คร
เฮงัเฮงเฮงปังปังปังครับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
บ